ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้เป็นรอกของ โอลิมปิกนะครับโอลิมปิก Let's go dx no หนึ่ง นะครับ อ่า no หนึ่ง ก็จะมีขนาดตัวของเขานี่ขนาดประมาณ บี จี หกสิบ อ่า spool ประมาณ บี จี หกสิบ นะครับ ก็ spool ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ริ้วรอยของน้ำกัด เป็นคราบดำๆอ่า แต่ก็ไม่ได้ว่าจะ ขี้เหร่อะไรนะครับ ด้านหน้ายังสวยๆอยู่นะครับนี่ ด้านหน้ายังสวยๆอยู่ก็ด้านหน้าก็จะมีบ้างนะครับ นิดนึงแต่ก็ยังถือว่า ยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับปิดกลับ มาดูการหมุน หมุน หมุนก็จะมีเสียงของกันกลับนะครับ แต่ตัวนี้ มีความ ความพิเศษนิดนึงนะครับ มันจะมีสวิตช์ลับอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสวิตช์ ปิดเปิดเสียง ผมโยกกลับไปเสียงกันกลับก็จะหายไปนะครับนี่อ่าแจ๋วไหมนี่ นี่นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลัง นี่ไม่มีเสียงแล้วนะครับนี่ อ่าเปิดเสียงกลับมาก็จะมีเสียงของกันกลับอ่า เป็นรอกรุ่นที่มีนี้ก็ถือว่าเป็นรอกรุ่นใหญ่ๆของเขาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับอืมเสียงที่นะได้ยินอยู่มันไม่ใช่เสียงของแบริ่งนะครับ มันเป็นเสียงของการขึ้นลงของ spool และ spool มันให้ตัวได้อย่างนี้นะครับนี่แต่ความนุ่มลื่น smooth ของ ของรอกก็ยังมีอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมถอดให้ดูกันดีกว่าเนาะด้านในเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ก็ เป็นรอกนี่ ฝาไม่มีแตกร้าวนะครับ ตัว ตัวด้านหน้าก็ยัง สวยๆอยู่นะครับนี่สปริงกิ๊กเสียงเป็นอย่างนี้นะครับกิ๊กเสียงเป็นแผ่นเหล็กสปริงดีดกิ๊กเสียงอย่างนี้ถ้าเกิดหักมาหรือว่า มันมีปัญหาอะไรสามารถทำเองก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีน็อตยึดทำง่ายอ่า ตัว แกนแกนขนาดใหญ่นะครับ แกน ก็ถือว่าใหญ่มาก แต่ตัวนี้เป็นแกนชั้นเดียวนะครับ แต่แต่แกนใหญ่ ตัว roller ที่ให้มา roller ที่ให้มาเป็นเซรามิกนะครับ อ่าเป็นเซรามิกนี่ครับเซรามิกหมุนนะครับนี่หมุน อืม หน้ารอกดีดเด้งดีครับ ผมที่ผมถอดออกผมจะให้ฟังเสียงนะครับนี่ นี่ ไม่มีเสียงของลูกปืน นั่นพูดอีกแล้ว ไม่มีเสียงของแบริ่งนะครับนี่ แบริ่งก็จะมีเสียงของของตัว ที่มันหมุนแล้วมันจะมีเสียงอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่เสียงเฟืองนะครับ แขนปรับเปลี่ยนซ้ายขวาได้แขนมี มีเป็นเป็นแกนเสียบด้านในครับนี่มีฝาปิดกันฝุ่นมาอ่า ปรับเดินหน้าถอยหลังใช้ได้ปกตินี่ อืมครับ ตัวนี้ก็มีตัวกันกันกระแทก กันกระแทกของตัว โรเตอร์นะครับนี่ตัว ตัวผลักโรเตอร์กลับ โป๊ะ นี่นะครับกลับโป๊ะเนี่ย ตัวดีดกลับของโรเตอร์อ่าใส่กลับเข้าไปมาฟังเสียงกันบ้าง เสียงแบบนี้ดังชัดเจนครับในที่พื้นที่โล่งๆได้ยินชัดเจนแน่นอน เบรกตัวนี้ เออเดี๋ยวให้ดู เบรกของเขานะครับ ตัวมันใหญ่ครับ เบรก หวาน ผมใส่ให้ถึงเบรกก่อน ฟังจังหวะนะครับนี่ เบรกหนักๆเลยครับอย่างนี้ปลาสามสิบโลก็เอาอยู่นะครับอย่างนี้ เล่นสวายบึก ช่อนทะเลปลากระเบนเนี่ยโอ้โห แน่นเลยครับเนี่ยแค่นี้ก็โอ้โห เหลือๆครับตัวนี้ได้ทั้งตกหน้าหน้าดินนะครับหน้าดิน น้ำจืดน้ำเค็มได้หมดครับตัวนี้จุสายได้เยอะครับนี่ ครับนี่ ก็เอามาฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับรอกคุณภาพราคาย่อมเยาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ ราคาย่อมเยานะครับฝากไว้ครับ